สวัสดีครับ
รายการ
สำหรับค่ำคืนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนพัทยาคาร ในงาน วันของอาจารย์เลวัต ซึ่งเป็นวันอำลาของอาจารย์ สำหรับวันนี้ เราอยู่ที่หลังตึกหนึ่ง
ขอบคุณครับ
นะครับ
นี่เราจะท้าพิสูจน์กันครับ
แขกรับเชิญแขก
แขกรับเชิญ
และสำหรับวันนี้นะครับ มีแขกรับเชิญพิเศษ ถ้าเกิดคุณได้ยินเสียงเพลงนั้นแล้ว คุณก็จะไปพบกับแขกรับเชิญคนนี้เลยครับ ยินดีต้อนรับคุณบิว จิตอนาถ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงกับการมาโรงเรียนของเราครับ
น่ากลัวมากเลยครับ สภาพ 9 โมงเช้า
คุณ
ปั๊บผิด
คุณเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอะไรครับ
ครับ สำหรับค่ำคืนนี้เราจะพาทุกคนเดินเที่ยวไปที่อาคารหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ หรือว่าอาคาร 5 อาคาร 2 อาคาร
พี่ป๋องครับ
3 และอาคาร 4
มึงไม่เอาห้องหารถด้วย
ตามผมมาเลยครับ
วันนี้เราจะไปตรวจดูโรงเรียนครับ
สำหรับด้านหน้านี้ คืออาคาร 2 ประวัติของอาคาร
ขวาย่างหนอ
2 ก็คือ เคยมีคนกระโดดลงมาแล้วบอกว่าน้องหลอกก็ ผมรู้สึกดีใจ
เราจะไปเช็คโรงเรียนครับ
ที่มีคนบอกว่าน้องหลอกก็ แต่เราก็จะเดินต่อไป ขณะนี้บรรยากาศของโรงเรียนเงียบสงัด
น่ารักอ่ะ
พอแล้ว สำหรับโรงเรียนเรา เป็นโรงเรียนที่มีอายุครบ 74 ปี ในปีนี้
สวยแล้วกู
และมีอายุ มายาวนานแล้ว
เห็นแล้วกูว่าเนี่ย ไง เหี้ยมึงบอกไปหมดดิ
เฮ้ยขอแสงหน่อยดิ
บอกไปหมดดิ
ไหนอะ
เฮ้ยกูเห็น
ไหนตรงไหน
เฮ้ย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 มึงเห็นแสงวะมึงเห็นแสงวะ
มึงไงมึงกูไหม
มึงเห็นแสงวะ
ตรงไหนข้างบน ตรงไหนอะตรงไหน
ตรงไหนครับ
ไอ้สัส และเจม
สำหรับวันนี้นะครับ
มึง
เราก็สามารถสัมผัสแก่ คนที่ไม่มีตัวตนได้
กระโดดลงมา
เขาเป็นใครอ่ะ
กระโดดลงมา
เขากระโดดลงมา
โอ้ยเสียวอ่ะโคตรเสียวเลย
แล้วคุณจะได้ยินเสียงเพลง เขาร้องเพลงนี้ไป
มันเสียวอ่ะ
มึงจะยุ่งอะไรกับกูนักเนี่ย เขาได้ร้องเพลงนี้
โอ้ยน่ากลัว
เพื่อล่ำลาทุกคน
ไม่ลา
เขาบอกว่า
ลามันเป็นปีศาจ
น่ารักอ่ะ แต่สำหรับวันนี้เขาได้จากเราไปแล้ว
โอ้ยน่ากลัว
สนุกนะ
ก็ยิงดีด้วย
ลาก่อน ทุกคน
ปลาเผาแอนปองแดงติดตามได้ใน Facebook